สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้บักหล้ามากินผัดไทยนะครับทุกคน มาครับ มากินผัดไทยนำกันครับ แซ่บๆ ครับ นี่ครับ บรรยากาศหนองบ้านบักหล้าเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือกินบนต้นไม้นะครับ
มาครับ มาจวดๆ กับบักหล้าครับ
กินอยู่สูงๆ นี่แหละครับ ยอดวิวจะได้สูงๆ ครับ บ่ต้องเป็นห่วงบักหล้านะครับ บักหล้าปลอดภัยดีครับ บ่ตกหรอกครับ
ก็บ่ได้อึดหม่องอยู่หม่องกินดอกนะครับ แต่ว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ แล้วก็ที่กินเร็วๆ แบบนี้ บ่ได้กินเร็วแบบนี้นะครับทุกคน แม่ก็เร่งคลิปไปตามเคยล่ะครับ ย้านทุกคนเบื่อครับ ถ้าคลิปจืดๆ ยาวๆ ช้าๆ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อครับ <laughs> ฮี่ ลิ้นรัวครับ เว้าผิดเว้าถูกครับ นั่งกินแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีครับ ทุกคนอยากลองขึ้นไปกินบนต้นไม้บ่ครับ แซ่บนะครับทุกคน ลองเบิ่งนะครับทุกคน แซ่บคูณสองครับ จากปกติก็แซ่บอยู่แล้วหั่นนา พอขึ้นไปกินบนต้นไม้ปุ๊บ แซ่บบักคักเลยครับทุกคน
นี่ครับ เรากินคนเดียวครับ
ทุกคนกะเบิ่งท่านั่งกินบักหล้าหวา ชิลขนาดไหนครับ <laughs>
โอ้โห เบิดแล้วครับทุกคน มากินผัดไทยแค่นี้แหละครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จบคลิปนี้บ่ตกดอกเด้อครับ ปลอดภัยดีครับ
โอ้ยเนาะ ตัวหยังนี่ กระดึบลงจากต้นไม้ครับ